สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ผม เอ็ม ตองเก้านะฮะวันนี้เรามาดูเหรียญวัดบ้านน้อยกันนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดบ้านน้อย บล็อกวงเดือนนะครับ อี พี แรกที่ผมแนะนำไปคือเป็น วัดบ้านน้อยบล็อกทองคำนะฮะ ครับผมอันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะฮะเรามาดูจุดของบล็อกวงเดือนกันนะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆผมตีกล้องให้ดูนะครับ อ่าผมชี้ตำหนิก่อนแล้วกันนะฮะบล็อกวงเดือนนะครับ จะมีขอบซ้อนนะฮะขอบซ้อนเหมือนกับบล็อกทองคำนะฮะขอบซ้อนแล้วก็จะมีเส้น เส้นตรงขอบ นะครับ พระครูวิริยะกิติตัวนี้ต้องตึงแล้วก็คมชัดนะฮะ เอียงเหรียญนิดนึงจะมีเส้นตรงนี้นะครับพุ่งขึ้นไปตรงขอบนะครับ แล้วก็ตรง จีวรหลวงปู่ตรงนี้จะตัดขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะจะตัดขึ้นมาจะมีเส้นตัดนะครับ เส้นตัดตรงนี้ แล้วก็ ตรงตุ่มตรงนี้จะไม่มีเหมือนบล็อกทองคำนะฮะอันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับข้างหน้าหลวงปู่จะเป็น รอยเส้นซ้อนนะฮะเป็นจะเป็นแบบ การปั๊มนะฮะการปั๊มที่แบบปั๊มแรงนะจะเป็นเส้นเป็นเส้นซ้อนเป็นรูปของท่านอีกอีกองค์เหมือนอีกองค์หนึ่งนะฮะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่เป็นบล็อก วงเดือนเหมือนกันนะครับอ่าดูนะฮะ ดูจากดูข้างบนนะฮะอ่าเห็นไหมครับข้างบนจะมีเส้นวงเดือนอยู่นะครับ ไล่มานะครับ อ่าจะมีเส้นเส้นที่แตกขีดขึ้นไปบนขอบเหรียญเลยนะครับ เหมือนกันนะฮะ ขอบเหรียญที่ผมบอกเนี่ย จะเป็นเหรียญที่ซ้อนกันนะครับซ้อนตั้งนะฮะ ซ้อนตั้งสวยเลยนะครับตรงจีวรหลวงปู่เนี่ยเหมือนจะมีเส้นขีดขีดขึ้นไปหาข้างหลังเลยเห็นไหมครับที่ผมบอก ขีดขึ้นไปเลยนะฮะหาข้างหลังเลยนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ขีดขึ้นไปเลยนะฮะขีดมาถึงตรงนี้เลยครับขีดลงมานะฮะ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ คมๆอย่างนี้นะฮะคมๆถ้ามีครบ ครบจุดที่ผมให้ดูนะขอบดูขอบ ดูตรงขีดตรงนี้ดูเสาขีดเสาอากาศตรงนี้ดูซ้อนตรงนี้แท้เลยดูข้างหลังกันนะครับข้างหลัง
อ่ะเรามาครับ
ข้างหลังของบล็อกวงเดือนเนี่ยเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะฮะ สังเกตไหมครับ จะมีรูปวงเดือนคมๆนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ คมๆเลยนะฮะ ขึ้นรอบเลยนะครับ ขอบข้างเนี่ยปิ้นตั้งแล้วก็มีเส้นซ้อนแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เก็บเนี่ยไปจนทั่วเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนแบบนี้ซ้อนแบบคมๆแบบนี้นะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะซ้อนคมๆแบบนี้นะครับ สังเกตนะฮะ อ่าบล็อกวงเดือนเนี่ยจะไม่เหมือนบล็อกทองคำบล็อกทองคำจะมี เนื้อเกินตรงคอหลวงปู่นะครับเอ้ยคอของ พระพุทธรูปนะฮะกับตรงแขนกับตรงเอวนะครับอันนี้ไม่มีนะฮะ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ อ่าอย่างนี้นะครับคมกริบ ถ้าอย่างนี้แท้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่าอย่างเงี้ยคมๆอย่างเงี้ยแท้เลยนะฮะ แล้วเราจะมีดูขอบตัดฮะขอบตัด ขอบตัดรุ่นนี้จะเป็นฟันหนูนะครับเพื่อนๆ อ่าจะเป็นฟันหนูแบบนี้นะครับ เพื่อนสังเกตไหมฮะ อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นฟันหนูนะฮะ อ่าจะเป็นขอบตัดฟันหนูนะครับเหมือนกันนะฮะผมให้ดู ให้ดูเหรียญหนึ่งนะฮะ อ่าเห็นไหมครับฟันหนู แต่ผมเทียบให้ดูทั้งสองทั้งสองเหรียญเลยนะครับอ่าได้ละ อ่าเพื่อนๆเห็นฟันหนูไหมครับ เหมือนกันเดะตัวตัดตรงกันหมดเลยนะครับถ้าอย่างนี้แท้เลยนะครับผม อ่าอย่างนี้แท้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม อ่าอันนี้เป็นเหรียญ บล็อกวงเดือนนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญอ่าบล็อก ทองคำนะฮะ บล็อกทองคำสังเกตง่ายๆคือ ยังไงครับเหมือนในพีแรก คือขอควายจะมีขีดนะฮะยันจะมีตัว คมเนื้อเกินขึ้นไปตรงยันตรงนี้นะครับอ่าจุดสังเกตมีเนื้อเกินตรงคอตรงแขนตรงเอวนะครับผม ครับ สำหรับเหรียญวัดบ้านน้อยบล็อก วงเดือนวันนี้ผมเอ็มตองเก้า ขอขอบคุณท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นอื่นให้ดูนะครับขอบคุณมากครับ